คนมันจะดวงดีอ่ะยังไงก็ช่วยไม่ได้ละมั้งจังหวะนี้มาแล้ว กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่อง Mheelamun Chanal นะครับวันนี้ เกม Blue Archive ครับตัวละครเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยครับคือน้องโดโดกะออนเซนนั่นเองครับซึ่งรายละเอียดเป็นไงเราไปดูกันเลยครับ อ่าเห็นไหมฮะไลท์ ทู ดี สวยมากนะครับน้องโดโดกะนะครับ ต้องบอกว่าน้องโดโดกะเป็นตัวสาย support นะฮะเดี๋ยวว่า skill เป็นยังไงเราไปดูรายละเอียด skill ของตัวละครน้องกันเลยครับ เอาละฮะ skill นะฮะต่อไป skill รองครับ skill รองนะฮะเพิ่มค่าโจมตีของฝ่ายเราถึง สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกว่าโหเยอะนะเวล max นะฮะ skill ติดตัวนะครับเพิ่มค่ารักษา ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ skill พื้นฐานนะครับเพิ่มอัตราการฟื้นฟู สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำสุดเป้าหมาย ยี่สิบสาม วินาทีเป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ ultimate นะฮะโนโดกะออนเซนนะครับจะออกโยนขนมนะฮะออนเซนมันจูข้าวโพดแล้วก็นมจืดฟื้นฟูค่าตามระดับกันไปเลยนะครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นตัวสาย support ที่เป็น God พี วี พี เลยนะผมว่ามันเป็น top พี วี พี เลยนะฮะถามว่าตัว must have ไหมก็สมควรที่จะ must have นะครับเพราะมันเพิ่มค่าโจมตีให้กับฝ่ายเรานะฮะและเป็นการตัวระเบิดด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าใครยังไม่มีตัวระเบิดนั้นนะครับเครื่องเกราะอ่อนนั้นต้องเอาเลยนะครับแต่เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปซูมกันเลยครับสำหรับน้องโดโดกะ หนึ่งพันสองร้อย เพชรครับผมเอาละเอาไปเลย เอามาคนมันดวงดีต้องช่วยไหม เฮ้ยมาไว้โดโดกะมามาเปล่ามาเปล่ามาเปล่ามาให้เซนเซมาให้เซนขอให้เซนเซแล้วกันนะครับคนมันจะดวงดีใบแรกมันก็ต้องมาเลยโว้ยมาไหมมาไหมมาไหมมาเว้ยมามันมาโนโดกะโนโดกะของพี่ โนโดกะมาหาเซนเซแล้วโนโดกะโอ้ยคนมันดูแค่สิบโลเท่านั้นเองครับออกแค่นั้นเองไม่สนใจกูไม่สนใจตัวอื่นแล้วพอตัวอื่นช่างมันโนแฮปไม่อ่านไม่อะไรได้โดโดกะถือว่าปิด job ปิด job เลยนะฮะโอ้ยโอ้ตายตายดวงดีจริงๆโอ้อะไรจะขนาดนั้นพ่อหนุ่มเอ้ย โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอ้ไม่ไม่ได้สนแล้วไม่ได้สนแล้วนะฮะโอ้แค่สิบโลเท่านั้นเองครับเกมมันรักเราว่ะรู้สึกว่าเกมมันรักเรามากอะ แค่สิบโลเท่านั้นเองครับน้องโดโดกะออนเซ็นครับ โอ้โหขอบคุณฮะเกมดีๆแบบนี้นะครับเกมดีๆ แม่มันเป็นอีกครั้งนะครับที่เกมนี้มันรักเราครับ โอ้โหจบไปแล้วนะฮะสำหรับการเปิดกาชาของตู้สุ่มโนโดกะออนเซ็นครับแค่สิบโลเท่านั้นเองครับโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ เอาละฮะจบแล้วนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการที่เข้ามาใครที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยทุกคนเอาละไปแล้วทุกคนแล้วนะฮะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ